อย
สวัสดีครับผมเสือสองเลท็อปเฟรี่ยิมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา1 เดือนเต็มๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ราไวย์มวยไทยครับ
อยู่ที่
พังงาครับ
ก็อยู่ที่เดิมเรานะมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั้ง
ก็มีพี่ยอดขุนทัพแล้วก็พี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
17ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
50 50 50ครึ่งครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอชื่อคลานะ ยังไม่เคยต่อยกันเนาะ
ยังครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งกันต่อยชื่อคลายัง
ก็ดูแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือแข้งซ้ายหนักครับ
วันนี้มาเจอชื่อคลา
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เดินปั้มในครับ
ก็ตามสไตล์เรานะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธขึ้นเวทีเลย
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ชลบุรีครับ
อ๋อวันนั้นต่อยกับ
ทัพไทยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ที่นู่น
ก็101ครับ
101ก็วันนี้ก็101เหมือนเดิมใช่เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
เกินอยู่3 ปอนด์ครับ
สามไหวไหม
ไว้ครับ
ก็คือเหมือนกินมาวิ่งใช่ไหมมายืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดด้วยเอาชนะด้วยแล้วก็ฉลองสีเสื้อใหม่ด้วย
พร้อมครับ ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมา3 กิโล4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ยังเราหลัก
45
คนจังหวัด
สงขลา
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากคนสงขลาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะแจ้งเกิดด้วยอ่ะขอให้โชคดีนะครับ